สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอาออกเลยเหรอ โอ้ โอ้ มันจะเป็นลูกแล้วเนี่ยนี่ โอ้ระวังเด้หัวหน้าจิโร่นี่ นานๆต้องขูดให้มันเสมอก่อน เสียวเด้เขียวกลัวแท็กมันหลุดนะ เอาต้องขูดครับ ไอ้ขูดมันที่มันเอียงมากเลย โอ้โหโห โอ้โอ้ย เอาออกเลยบ่ จัวเรียบร้อยพี่น้อง เอาตีออกเลยฮะ นี่ มันไอ้มะม่วงมันนะ หัวหน้าโจรเขียวเสวยนะนี่ โอ้ เอาออกเลยครับ เกะกะดีนักหรือว่าจะเอาออกหมดไปนี่ เอาเรียบร้อย หักออกเลยฮะ เนี่ยมาแต่งสระ ไม่เหลือกับเจ้าแคท320ฮะ เอา เนี่ยดีนะมะม่วงยังไม่เป็นลูกนะ แต่มะม่วงเป็นลูกนี่เรียบร้อยครับ ได้กินลูกอีก จะได้ต้นม่วงเนาะ เขาเป็นเที่ยวเสวยบ่อย โอ้ เนาะ แล้วก็ มันแต่ว่าฝั่งนี้ดึง slope เยอะๆหน่อยมัน ก็จะพังแต่ช่วงทึ่งๆอ่ะ
อยากเอาเขาไปนั่งนะ
นั่นว่าเลยแต่ว่า ดินมูนี้มันสิกับไข่แน่กว่าดินทรายอยู่
ยาก เมื่อกี้เป็นของเจ้าเดียวแล้วไม่ยากแล้ว
แม่
ตายแล้วผมพี่น้องเขาแบ่งกันเอา ไม่ยัน ยาก
ย่างนี่แหละทุกมือ เออ ว้า เห็นว่ามือใหญ่ๆเนี่ยทุบเอาทุบเอาเนาะ นี่ครับเมื่อก่อนก็ เป็นที่เจ้าเดียวกันพอลูกหลานแบ่งกันไปแล้วก็ อาจจะมีแบบถ้าเกิดมันสไลด์ลงไปไปพังดินของเขาลงไปอีกก็จะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ คนเรามัน บอกไม่ถูกครับอ้าวเดินมาได้ครับหัวหน้าจ้อยมาแต่งสระ ทีแรกนึกว่าจะติดต้นมะม่วงที่ไหนได้ เดินมาเลยครับ ระวังหน่อยเด้อหัวหน้าจ้อยมันลึกเด้ <laughs> ตกลงไปนั่นนี่เรียบร้อยนะ ดู เอ้ยดินมันยุบเลย โอ้ น่าโจย โอ้ เดินมาปิด ทำคันฝั่งนี้ครับพี่น้อง หัวหน้าโจ้ยเดินอ้อมเลยครับตีเจ้าต้นมะม่วงเลย ดูครับ เรียบร้อยแล้วที่แรกนึกว่าเขาไม่ให้ ทุบต้นมะม่วงนะ เขาบอกว่าเอาออกเลยครับต้นมะม่วง ขอให้ฝั่งนี้นี่อย่าให้มันไหลนะครับ อย่าให้มันไหลใส่กลัวดินเขาไหลลงมานะครับ แล้วก็จะมีปัญหาภายหลังนะครับก็ เจ้าของบอกว่าจัดการเลยครับ อาจจะเป็น ด้าน หน้างานนี่อาจจะ เต็มแล้วหรือเปล่านะครับ หน้างานอาจจะเต็มแล้วหรือเปล่ายังไม่มีที่ลงดินหรือเปล่า ก็ มาขุดแต่งสระก่อนนะครับ โอ้ ต้นยางเขา โอ้น่าโจ้ยต้นยางเขา หัวหน้าจโรนี่แต่งสระไม่ยากนะพี่น้องนะ แก ปัดปัดนะครับ แกปัดปัดนี่ โอ้ตรงนั้นในโยดินสไลด์เนี่ยหัวหน้าจโรต้องระวังนะน่ะ ตรงดินสไลด์เนี่ยกลัวมันยุบลงไปนะ ถ้ายุบลงไปนี่แย่เลยนะหัวหน้าจโร ของที่ยืนที่จะบอกข้างหลังนะครับ ยังมองไม่เห็น เจ้าของ สวน เจ้าของ สระมาสั่งให้ทำคันตรงนี้สูงๆนะครับพี่น้อง ทำคันตรงนี้สูงๆเลย อันตรายนะครับหัวหน้าจรอยนี่ การยืน ไอ้ตรงนั้นน่ะกลัวเป็นดินสไลด์นะครับ นะ โอ้เนี่ยดินมันสไลด์ลงเลยพี่น้องมันหักลงนะ มันหักลงเลยอะ ทำไมดินมันสไลด์ลงอย่างนี้ ดินตับม้า เนี่ยตรงนี้ฮะ ตรงนี้นี่สไลด์ลงเลยครับเป็นดิน เลนนะฮะ เจ้าของบอกว่าปิดสูงๆหน่อยครับเขตแดนนะครับ ดูหัวหน้าจอยเวลาเดินนี่ ดินมันเหมือนกระเพื่อมกระเพื่อมนะ กลัวอย่างเดียวครับกลัวมันสไลด์นะ หัวหน้าจอยแกไม่ตักดินใส่ก่อนให้มันเสมอที่แรกนะ อันตรายครับ มีแต่เลนครับช่วงตรงนี้นี่ ตรงที่หัวหน้าจ้อยขุดลึกแล้วก็ขังน้ำไว้นะตรงนี้ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ